ครับ หนึ่งจุดสองจุดสาม กระทู้ถามเรื่องขอให้มีระบบการดูแลคนไทยที่อยู่อาศัยและประกอบอาชีพในต่างแดนครับ ถามโดยท่านกัณวีร์ สืบแสงถามนายกรัฐมนตรี โดยสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีได้มีหนังสือแจ้งว่ากระทู้ถามเรื่องนี้นายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานคือท่านพิพัฒน์ รัชกิจประการเป็นผู้ตอบกระทู้ถามแทนซึ่งท่านได้เข้าประจำตำแหน่งแล้วนะครับขอเชิญท่านกัณวีร์ สืบแสงใช้สิทธิ์ถามในรอบที่หนึ่งครับ
ครับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมนายกัณวีร์ สืบแสงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคเป็นธรรม ด้วยความเคารพครับท่านประธานครับวันนี้ผมมีข้อกังวลจริงๆเพราะว่าเนื่องจากว่าการที่ท่านนายกรัฐมนตรีท่านได้มอบหมายให้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานท่านพิพัฒน์ รัชกิจประการมาตอบคำถามกระทู้นี้กระทู้นี้ซึ่งกระทู้นี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับระบบการดูแลคนไทยที่อยู่ต่างแดนทั้งระบบและรวมถึงคนที่ไปประกอบอาชีพมันไม่ใช่แค่มิติทางด้านแรงงานเพียงอย่างเดียวมันเป็นมิติทางด้านความมั่นคงการระหว่างประเทศเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจและเรื่องเกี่ยวกับพี่น้องที่ไปใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนแต่อย่างไรก็ตามครับการมอบหมายครั้งนี้ของท่านนายกรัฐมนตรีมาถึงท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานคงได้มี แนวแนวทางในการตอบนะครับในการดูแลพี่น้องไทยที่อยู่ในต่างแดนแล้วครับ ท่านประธานครับในศตวรรษนี้การเดินทางโยกย้ายถิ่นฐานแทบจะเป็นวัฒนธรรมกระแสหลักของคนทั่วโลกไม่ว่าจะเดินทางไปเพื่อศึกษาไปเพื่อประกอบอาชีพไปเพื่อเกี่ยวกับการย้ายครอบครัวแต่งงานกับคนต่างชาติ มันเป็นการโยกย้ายถิ่นฐานแบบทั้งปกติก็คือการเดินทางถูกต้องตามกฎหมายไม่ว่าจะเป็นการมีหนังสือเดินทางหรือพาสปอร์ตไม่ว่าจะเป็นการตรวจลงตาการขอวีซ่าการเดินทางผ่านการตรวจคนเข้าเมืองและรวมถึงการเดินทางโยกย้ายถิ่นฐานแบบไม่ปกติซึ่งก็เป็นการโยกย้ายถิ่นฐานที่ไม่เป็นตามกฎหมายคือไม่ได้มีหนังสือเดินทางการเดินทางเข้าไปไม่ได้ผ่านการข้ามแดนต่างๆการตรวจคนเข้าเมืองต่างๆอย่างคนไทยเองครับท่านประธานครับก็มีวัฒนธรรมการโยกย้ายถิ่นฐานกันมากมายทั้งแบบปกติและไม่ปกติเอาแค่เรื่องแรงงานอย่างเดียวครับท่านประธานครับวันนี้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานท่านท่านกรุณามานะครับผมก็จะเรียนถามท่านครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้จากข้อมูลเชิงสถิตินะครับจากกองบริหารแรงงานไทยไปต่างแดนของกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานเองเนี่ยแจ้งว่าเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยมีแรงงานที่เข้าสู่ระบบที่ไปอยู่ต่างแดนแล้วเนี่ยประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น คนนะครับซึ่งก็มีแรงงานอีกหลาย แรงงานที่ไม่อยู่ในระบบที่อยู่ไปไปอย่างผิดกฎหมายซึ่งท่านก็ได้ชี้แจงในกระทู้ถามสดเมื่อเช้านี้ว่ามีอีกหลายท่านมีอีกประมาณเป็นแสนๆคนนะครับที่อยู่ต่างแดน อันนี้แหละครับท่านประธานครับรัฐในฐานะผู้มีอำนาจสูงสุดในฝ่ายบริหารซึ่งก็คือรัฐบาลเราเองเนี่ยมีหน้าที่ความคุ้มครองต่อประชากรของตนเองไม่ว่าจะอยู่บนดินแดนอธิปไตยของตนเองหรืออาศัยอยู่บนดินแดนอธิปไตยของชาติอื่นโดยรัฐจะไม่สามารถปฏิเสธหน้าที่สำคัญอันหนึ่งได้คือรัฐทุกรัฐต้องให้ความคุ้มครองประชาชนตนเองไม่ว่าจะเดินทางออกนอกประเทศถูกต้องตามกฎหมายหรือว่าผิดกฎหมายเองก็ตามครับท่านประธานสาเหตุที่ผมยกหน้าที่ของรัฐในเรื่องการให้ความคุ้มครองคนไทยที่อยู่ต่างแดนนี้สืบเนื่องจากสถานการณ์ในฉนวนกาซาไม่นานมานี้เราพบว่าครับมีแรงงานคนไทยจำนวนมากที่อยู่อิสราเอลหรืออิสราเอล ผมติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องท่านประธาน พบว่ามีการขอความช่วยเหลือส่งข่าวตามช่องต่างๆให้กับคนไทยซึ่งมีคนไทยที่ตกอยู่ท่ามกลางสถานการณ์การสู้รบแต่รวมถึงคนไทยที่ถูกจับเป็นตัวประกัน ได้อยู่ในฝั่งกาซาก่อนอื่นผมขอแสดงความยินดีต่อคนไทยญาติพร้อมครอบครัวนะครับที่ได้รับการช่วยเหลือให้กลับมาสู่ดินแดนมาตุภูมิในประเทศไทยแต่ติดใจติดใจนิดเดียวครับท่านประธานครับพี่น้องที่กลับมาใส่เสื้อยืดอะไร อันนี้แหละครับแต่ว่ามันจะเป็นนอกเหนือกับกระทู้นี้นะครับแต่จริงๆแล้วมันเป็นผลกระทบต่อความสัมพันธ์ไทยกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับกับประเทศในเวทีโลกนะครับ และอีกสถานการณ์คล้ายๆกันครับท่านประธานเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งใกล้ๆกับประเทศไทยของเราคือสถานการณ์ที่ล้าวไก่ รัฐฉานตอนเหนือของประเทศเมียนมา ซึ่งก็มีคนไทยหลายคนตกเป็นเหยื่อการค้ามนุษย์และที่หนักกว่านั้นครับตกอยู่ท่ามกลางสถานการณ์การสู้รบและมีข้อมูลทราบว่าถูกจับเป็นตัวประกันเช่นเดียวกัน ท่านประธานครับปรากฏการณ์เหล่านี้สะท้อนถึงพลวัต ของแบบแผนการต่อสู้ของกลุ่มติดอาวุธและขบวนการค้ามนุษย์รวมทั้งถึงกลุ่มธุรกิจจีนสีเทาคอลเซ็นเตอร์ที่มีแนวโน้มจะใช้การจับตัวประกันชาวต่างชาติมากขึ้น ซึ่งก็คือยุทธวิธีเพิ่มอำนาจต่อรองกับคู่ขัดแย้งและการดึงเอาประชาคมระหว่างประเทศเข้ามาเกี่ยวข้องโดยตรงมากยิ่งขึ้นครับท่านประธาน จากสถานการณ์ที่กล่าวมาข้างต้นทำให้ผมตั้งข้อสังเกตครับว่าประเทศไทยมีแบบแผนในการดูแลคนไทยที่อยู่ต่างแดนเป็นระบบหรือไม่ และหากมีมันรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรครับท่านประธานมันต้องไม่ใช่แค่แผนเฉพาะหน้าที่มุ่งเน้นแต่การแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินเท่านั้นครับ ผมจึงตั้งขอขอตั้งกระทู้ถามถึงท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับซึ่งเป็นตัวแทนของท่านนายกรัฐมนตรีมาตอบประเด็นนี้ในเรื่องเกี่ยวกับว่ารัฐบาลไทยเรามีแนวทางอย่างไรในการป้องกันและแก้ไขปัญหาในกรณีความเสี่ยงที่คนไทยจะได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความรุนแรงในต่างแดนเช่นเรามีการประเมินไหมครับจำแนกประเภทพื้นที่เสี่ยงในภูมิภาคต่างๆทั่วโลกมีระบบเตือนภัยที่รวดเร็วมีการประเมินฉากทัศน์ความเป็นไปได้ของสถานการณ์กระทั่งมีแผนการซักซ้อมการเตรียมความพร้อมแผนเผชิญเหตุในต่างแดนหรือไม่อย่างไรเป็นคำถามในช่วงแรกครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเชิญท่านรัฐมนตรีครับ
ครับ <coughs> กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพและท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับตัวผมเองก็ขอตอบคำถาม ในส่วนแรกแทนท่านนายกรัฐมนตรีที่ได้มอบหมายให้ตัวผมมาตอบคำถาม ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับซึ่ง มาตรการต่างๆที่ทางรัฐบาลไทย นะครับทุกรัฐบาลที่ผ่านมาเรามีมาตรการที่จะดูแลคนไทยในต่างแดน โดยเฉพาะปัจจุบันนี้นะครับพวกเราก็คงจะทราบดีซึ่งตัวผมเองก็ยอมรับนะครับว่า เรามีคนไทยที่ไปอาศัยอยู่ในต่างประเทศ มากมาย และไปอยู่ในประเทศต่างๆไม่ใช่เฉพาะในเอเชีย นะครับหรือในอาเซียนของเราเราไปอยู่ทั่วทุกมุมโลกซึ่งแน่นอนกระทรวงการต่างประเทศก็ต้องมีมาตรการในการที่จะดูแล คนไทยในต่างแดน ซึ่งการที่จะมอบหมายให้ดูแลคนไทยในต่างแดนก็เป็นหน้าที่ของเอกอัครราชทูต ในประเทศนั้นๆหรือถ้าไม่มีระดับ เอกอัครราชทูตเราก็คงจะต้องให้กงสุลใหญ่ในประเทศนั้นๆเป็นผู้ช่วยดูแลซึ่งในช่องทางต่างๆนะครับสำหรับ ในแต่ละประเทศที่มีถึงกงสุลใหญ่และระดับเอกอัครราชทูตเรามีช่องทางในการติดต่อไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ Instagram หรือช่องทางการสื่อสารและโดยเฉพาะช่องทางที่เป็นการเฉพาะของแต่ละสถานทูตสำหรับให้คนไทยสามารถติดต่อได้นะครับส่วนมาตรการต่างๆที่จะเป็นการรณรงค์ให้คนไทยว่าการที่เราจะไปประเทศไหนมีความเสี่ยงอย่างไรนะครับซึ่งต้องบอกได้นะครับว่าคนไทยที่ไปอยู่ในต่างประเทศหรืออยู่ในต่างแดนเราไปทั้งที่ถูกกฎหมายและไม่ถูกกฎหมาย แต่ที่มีปัญหาโดยส่วนใหญ่เราไปอย่างไม่ค่อยจะถูกกฎหมาย โดยเฉพาะอย่างกรณีของที่ทางสมาชิกผู้ทรงเกียรติในกรณีของลาวกาย ซึ่งผมคิดว่า คนไทยเหล่านี้ไปในลักษณะที่ไม่ได้ถูกกฎหมาย ซึ่งก็เป็นที่ทราบกันอยู่ว่าเราถูกหลอกลวงไป แต่ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรผมคิดว่า กระบวนการสอบสวนเมื่อ คนไทยเหล่านั้นกลับมาสู่ประเทศไทยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจมีการทำการสอบสวนเราก็คงจะต้องทราบผลข้อสรุปที่ออกมาว่าการที่พวกคุณไปพวกคุณรู้หรือไม่ว่าพวกคุณทำงานอะไร นะครับและพวกคุณมีความเสี่ยงภัยหรือไม่ขนาดไหน ซึ่งตรงนี้นะครับรัฐบาลไทย โดยท่านนายกรัฐมนตรี ท่านเศรษฐาทวีสินก็มีความเป็นห่วงและเป็นกังวลมากนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ก็ต้องขอ ยอมรับในอีกลักษณะหนึ่งนะครับว่าวันนี้คนไทยเราก็ มักจะหลงเชื่อ นะครับในสิ่งที่ไม่เป็นจริงหรืออาจจะเขาเรียกเป็นลักษณะของ fake news การเชิญชวนไปทำงานในลักษณะที่ไม่ถูกกฎหมายซึ่งตัวผู้ไปทำงานเองอาจจะรู้หรือไม่รู้ก็ได้เพราะฉะนั้นหน้าที่ของ รัฐบาลไทยโดยเฉพาะกระทรวงการต่างประเทศเรามีหน้าที่ที่จะประชาสัมพันธ์และรณรงค์ให้กับคนไทยได้รับรู้ว่าสิ่งที่พวกท่านกำลังจะเดินทางไปพวกท่านตรวจสอบดีแล้วหรือยังประสานทางสถานทูตไทย ประสานทาง ทางกระทรวงการต่างประเทศหรือถ้าคุณจะไปทำงานคุณประสานทาง กระทรวงแรงงานแล้วหรือไม่ว่ามีการประกาศ ให้ออกไปทำงาน อย่างถูกต้องจริงหรือไม่เพราะฉะนั้นผมก็อยากจะประชาสัมพันธ์นะครับว่าการที่เพื่อนๆคนไทยที่จะออกไปต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นทำงานในลักษณะไหนก็แล้วกันก็แล้วแต่นะครับก็ขอให้พวกท่านได้กรุณาสอบถามโดยเฉพาะกรมจัดหาของกระทรวงแรงงานซึ่งในช่วงต้นผมขอตอบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเชิญท่านกัณวีร์ใช้สิทธิ์ในรอบที่สองครับ
ครับเรียนท่านประธานครับผมนายกัณวีร์ สืบแสงครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคเป็นธรรมขอบพระคุณครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานครับก็อยากจะขอเสนอนะครับในเรื่องเกี่ยวกับการดูแลคนไทยทั้งระบบในต่างแดนนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยโดยมาตรการในมาตรฐานสากลเนี่ยที่เราใช้กันอยู่เราผมก็อยากจะข้อเสนอให้กับทางรัฐบาลไทยนำไปพิจารณาเราจะมีด้วยกันสามมาตรการในการที่ดูแลคนไทยนะครับสามมาตรการแรกมาตรการแรกคือการ warning warning คือการจัดทำเรื่องเกี่ยวกับการเตือนภัยต่างๆนานาเราต้องทราบครับว่าถ้าเกิดสถานการณ์นี้เกิดอะไรเกิดขึ้นในประเทศต่างๆที่มีความเสี่ยงเราจำเป็นครับโดยที่ท่านรัฐมนตรีท่านท่านได้ชี้แจงก็คือกระทรวงการต่างประเทศโดยสถานเอกอัครราชทูตหรือสถานกงสุลใหญ่ของไทยเราเนี่ยที่อยู่ในประเทศต่างๆจำเป็นต้องมีระบบการ warning ให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยไม่ว่าจะไปด้วยถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมายก็ตามเพราะว่าตามที่ผมเรียนไปในเบื้องต้นคือเป็นหน้าที่ของรัฐที่ต้องดูแลให้ความคุ้มครองประชาชนประชากรชนไทยทั่วโลกไม่ว่าท่านจะไม่ว่าเขาจะเป็นใครเดินทางผิดกฎหมายหรือถูกกฎหมายก็ตามเราจะต้องทำการ warning ให้ได้อันที่สองต้องทำ warden คือการจัดทำโซนนิ่งต่างๆต้องทราบครับว่าคนไทยที่ไปอยู่ในประเทศต่างๆรอบโลกไปอยู่ที่ไหนชื่ออะไรทำอะไรจัดทำโซนนิ่งให้มีคนประสานงานแต่ละโซนนิ่งอันนี้คือเรื่องที่สองคือเรื่องเรื่อง warden เป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งเรื่องที่สาม contingency plan เรื่องเกี่ยวกับแผนเผชิญเหตุแผนนี้จำเป็นจะต้องสร้างขึ้นมาและสามารถมีการฝึกซ้อมกันอย่างชัดเจนจะต้องมีการทำสามอย่างนี้ไปด้วยกันพร้อมกันไม่ว่าจะเป็น warning warden contingency planning เพราะฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนี้ถ้ากระทรวงการต่างประเทศต้องผ่านท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานผ่านไปยังคณะทางครม.ทางรัฐบาลช่วยพิจารณาแผนนี้เข้าไปช่วยเหลือคนไทยและแถมมีการข้อเสนอว่าถ้าคนผิดกฎหมายอันนี้แหละครับเป็นสิ่งสำคัญว่าคนผิดกฎหมายแล้วเขาจะเข้าสู่ระบบได้อย่างไร เราต้องทำงานเชิงรุกเช่นกันครับท่านครับการการทำงานเชิงรุกของเราต้องชี้แจงต้องโฆษณาให้เห็นว่าของเราเนี่ยถ้าเกิดปัญหาเกิดขึ้นในประเทศต่างๆเขาจะสามารถติดต่อเราได้อย่างไร Facebook อย่างเดียวก็คงไม่พอ คิว อาร์ Code ต่างๆนานาตอนนี้ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เราสามารถพัฒนาแนวทางการติดต่อสื่อสารของรัฐบาลไทยให้กับคนไทยทั่วโลกทราบว่าถ้าเกิดปัญหาเกิดขึ้นกับชีวิตของเขาทรัพย์สินของเขาในต่างแดนเขาสามารถติดต่อใครได้บ้างเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้แหละครับที่จะเป็นความท้าทายของรัฐบาลนะครับผมก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับในการที่จะสามารถสร้างสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้เกิดขึ้นให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยที่จะสามารถที่จะพึ่งพิงกับรัฐบาลไทยได้ต่อไปในเมื่อท่าน รัฐมนตรีท่านได้กรุณานะครับพูดถึงพี่น้องคนไทยที่เดินทาง ไปข้างนอกต่างประเทศจะไปแบบผิดกฎหมายนะครับอันนี้ผมก็จะมีคำถามถึงท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานโดยตรงนะครับผมอยากสอบถามแนวทางครับของการแก้ไขปัญหาคนนอกระบบแรงงาน ที่อาจจะไม่อยู่ในฐานข้อมูลของกระทรวงแรงงานไม่อยู่ในของรัฐบาลผมเชื่อว่ามีจำนวนไม่น้อยเป็นแสนหรืออาจจะเป็นล้านเราไม่แน่ใจเพราะว่าเราก็ไม่มีข้อมูลชัดเจนนะครับว่าคนที่อยู่เป็นแรงงานนอกระบบอยู่ที่ต่างประเทศนี้อยากสอบถามไปฐานะของเราประเทศไทยที่เป็นรัฐต้นทางว่ารัฐบาลเรามีแนวทางอย่างไรในการแก้ไขและพัฒนาระบบการส่งแรงงานไปทำงานที่ต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นผ่านข้อตกลงระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลของประเทศปลายทางที่จะเชื้อชวนให้กับแรงงานไทยเข้ามาอยู่ในระบบให้มากขึ้นผมก็แน่นอนครับไม่สามารถเอาทุกคนเข้าสู่ในระบบได้ก็ต้องมีเล็ดลอดบ้างแต่ถ้าเราสามารถเชื้อชวนให้พวกเขาเข้ามามากสุดเท่าที่จะมากได้ตามกฎตามระเบียบตามต่างๆนานาที่เราทำอยู่เราต้องไม่ใช่เป็นระบบที่ตายตัวเราจำเป็นต้องอ่อนตัวเพื่อให้พี่น้องคนไทยเนี่ยไม่เข้าไปสู่หลงระบบที่มันผิดกฎหมายไม่ถูกเชิญชวนง่ายๆจากออนไลน์จาก call center ต่างๆนานาเข้าไปอย่างง่ายๆมันก็ผิดเราต้องเชิญชวนให้พวกเขาเนี่ยครับช่วยกลับมาพิจารณามองว่าระบบของรัฐของเราเนี่ยสามารถที่จะตอบรับแอบสอบเขาเข้ามาดูดซับเข้ามาอยู่ในระบบของไทยได้อย่างไรถ้าถามให้ง่ายๆครับท่านท่านประธานครับคือตอนนี้เรามีแรงงานไทยที่ลงทะเบียนแรงงานอยู่แล้วที่ผมเรียนไปเบื้องต้นคือเมื่อเดือนพฤศจิกา ที่ผ่านมาประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น คนและรู้กันดีว่ามันมีอีกประมาณหลายแสนคนและเกือบล้านคน ท่านรัฐมนตรีในฐานะเจ้ากระทรวงแรงงานท่านมีวิสัยทัศน์ กรอบทิศทางและแนวนโยบายอย่างไรที่จะทำให้แรงงานนอกระบบเหล่านี้กลับเข้ามาสู่ระบบให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ จะทำให้คนไทยก็จะไม่เป็นผีน้อยอีกต่อไปที่เกาหลีใต้ คนไทยก็จะไม่ถูกนำพาและคนไทยจะไม่ถูกหลอกลวงโดยกระบวนการค้ามนุษย์อย่างสถานการณ์ล้าวไก่ต่อไปขอเรียนถามครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเชิญท่านรัฐมนตรีครับ
ครับขอบคุณครับ กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพและท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติครับ ก็ต้องขอขอบคุณครับสำหรับข้อแนะนำ ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเรื่องของการเตือนภัยให้คนไทยทุกๆคนได้รับทราบการ จัดทำโซนนิ่งต่างๆใน ในการประสานงานการ เหตุ แบบเผชิญเหตุนะครับ แล้วก็ทำ สิ่งที่ผิดกฎหมายให้เป็นสิ่งที่ถูกกฎหมายอันนี้สำหรับข้อแนะนำ ของท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติผมก็จะนำไปทำการ หารือแล้วก็ทำตามที่ท่านแนะนำเอาไว้นะครับส่วนกรณีที่เป็นคำถามว่าเราจะทำอย่างไรให้แรงงานที่ไปทำงานในต่างประเทศซึ่งขณะนี้ก็อย่างที่ท่านพูดผมก็ไม่ได้ต่อล้อต่อเถียงนะครับก็ เป็นความจริงนะครับในระดับหนึ่งที่มีแรงงานไทยไปทำการทำงานในต่างประเทศ นะครับเป็นหลักแสนแสนคนนะครับซึ่งไม่ว่าจะเป็นประเทศมาเลเซียนะครับประเทศเกาหลีใต้ประเทศญี่ปุ่นหรือ ประเทศอื่นๆในโลกนี้ซึ่งผมคิดว่ามีมากกว่าสิบประเทศ แต่กรณีที่เรามีตัวเลขอย่างที่กระทรวงแรงงานเราตอนนี้เรามี มีตัวแทนของกระทรวงแรงงานอยู่ในสิบเอ็ดประเทศสิบสองสำนักงานนะครับซึ่งในสิบเอ็ดประเทศสิบสองสำนักงานก็ครอบคลุมจริงๆแล้วก็อยู่ในเอเชียของเรานะครับก็อาจจะมีไปที่ตะวันออกกลางในสองประเทศก็คือประเทศซาอุดิอาระเบียและ ยู เอ อี ซึ่งในอนาคตอันใกล้ก็คาดว่าน่าจะมีการ ไปเปิดสาขาอีกสาขาหนึ่งก็คือ ที่ประเทศออสเตรเลียแต่โอเคไม่เป็นไรครับถึงแม้เราจะไม่มีอัครราชทูตแรงงานประจำประเทศนั้นๆเราก็คงจะต้องฝาก การดูแลแรงงานของไทยให้กับสถานเอกอัครราชทูตในประเทศนั้นๆหรือสถานกงสุลใหญ่ในประเทศนั้นๆแต่สิ่งที่สำคัญว่า ขณะนี้เนี่ย เรามีแรงงานที่ไปทำงานอย่างไม่ถูกกฎหมายหรือเรียกว่าผีน้อยในประเทศเกาหลีใต้ซึ่งก็อย่างที่ท่านได้กล่าวผมก็คิดว่าน่าจะมี คนที่ไปทำงานที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายในเกาหลีใต้ก็น่าจะมีไม่ต่ำกว่าหนึ่งแสนคนซึ่งถามว่าทางกระทรวงแรงงานเราอยากจะ นำแรงงานเหล่านี้เข้ามาทำให้ถูกกฎหมายหรือไม่แน่นอนครับตัวผมเองหลังจากที่เข้ามาสู่กระทรวงแรงงานสิ่งที่ผมอยากทำมากที่สุดก็คือทำอย่างไรให้มีการลงทะเบียนแรงงานไทยที่ไปทำงานในต่างประเทศทุกประเทศในโลกนี้ให้ถูกต้องตามกฎหมายทั้งหมด แต่เงื่อนไขมีว่าในแต่ละประเทศเขาก็มีโควต้าของเขาว่าสามารถที่จะรับแรงงานจากประเทศไทยไปอย่างถูกต้องตามกฎหมายได้สักกี่คนก็แน่นอนครับผมไม่ปฏิเสธความรับผิดชอบซึ่งตรงนี้ก็ต้องเป็นหน้าที่ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานในการที่จะไปเจรจาและลง เอ็ม โอ ยู ในการขอเพิ่มปริมาณแรงงานของคนไทยที่จะไปทำงานในประเทศต่างๆเช่นอย่างกรณีของประเทศญี่ปุ่นซึ่งเรามีโควต้าไม่มากเราก็จะไปขออนุญาตว่าเป็นไปได้ไหมขอเพิ่มสาขาอาชีพนะครับในแต่ละอาชีพเนี่ยจากที่เรามีอัตราส่วนเนี้ยสักหมื่นหรือสองหมื่นจะเพิ่มเป็นสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นได้หรือไม่หรือโดยเฉพาะในประเทศเกาหลีใต้ปัจจุบันนี้เรามีแรงงานที่ลงทะเบียนจริงๆประมาณเกือบเกือบสองหมื่นคนแต่เรามีแรงงานที่เป็นผีน้อย อีกประมาณแสนคนก็ประมาณสักแสนสี่แสนห้าหมื่นคน ซึ่งตรงนี้ในส่วนนี้สิ่งที่ไปแบบไม่ถูกกฎหมายหนึ่งคือปัญหาเรื่อง ของนายจ้างที่ไม่สามารถที่จะ ขอทำ work permit ให้กับแรงงานไทยเข้าไปทำงานในประเทศของเขาเองได้ในส่วนที่สองก็อย่างที่ผมกล่าวไปแล้วก็คือโควต้าแรงงานของประเทศไทยเรายังไม่มี จำนวนพอสำหรับคนงานไทยที่จะไปทำงานเพราะฉะนั้นตรงนี้การเจรจาเพิ่มปริมาณหรือเพิ่มโควต้าของแรงงานในแต่ละประเทศก็เป็นหน้าที่ของกระทรวงแรงงานที่จะต้องทำต่อไป แต่ที่สำคัญเราคงจะต้องให้ความรู้สำหรับแรงงานที่จะไปทำงานในต่างประเทศโดยเฉพาะภาษาพื้นถิ่นไม่ว่าจะเป็นภาษาจีนภาษาอังกฤษภาษาเกาหลีภาษาญี่ปุ่นหรือภาษา มาลายูสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับผมคิดว่าเราต้องมีการจัดอบรมซึ่งขณะนี้กระทรวงแรงงานเราได้มีเริ่มการจัดทำการอบรมในภาษาเฉพาะทางที่สำหรับแรงงานที่เราจะออกไปทำงานในต่างประเทศซึ่งกฎเกณฑ์และเงื่อนไข ที่ของเราไม่สามารถที่เข้าไปทำถูกต้องเพราะเราพูดภาษาของเขาไม่ได้อันนี้ก็ยอมรับว่าเป็นจุดอ่อนของ กระทรวงแรงงานเราซึ่งตรงนี้ผมก็จะพยายามพัฒนาเพื่อให้จากจุดอ่อนเป็นจุดที่มันไม่อ่อนซึ่งตรงนี้ก็ต้องขอเวลาสักนิดนะครับตัวผมเองก็เข้ามาทำงานได้ประมาณสักสามเดือนก็พยายามจะทำและเร่งให้ได้เร็วที่สุดแล้วโดยเฉพาะในปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผมตั้งเป้าหมายว่าว่าผมจะส่ง แรงงานไทยไปสู่ต่างประเทศ หนึ่งแสน อัตรา การที่จะพัฒนาให้ หนึ่งแสน อัตราเราต้องพัฒนาในเรื่องภาษาที่ประเทศที่จะไปทำงานด้วยซึ่งตรงนี้เรากำลังมีการให้กรมพัฒนาฝีมือแรงงานจัดคอร์สอบรมภาษาเฉพาะประเทศแต่ละประเทศว่าในแต่ละคอร์สเราจะรับมาจำนวนเท่าไหร่ อย่างน้อยที่สุดการรู้ภาษาเบื้องต้นการสื่อสารเบื้องต้นเราต้องได้แต่ถ้าหากเราไม่ได้เราก็ไม่สามารถส่งอย่างถูกต้องเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็จะไปทำงานอย่างผิดกฎหมายอีกเช่นกันเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ขอรับไว้นะครับว่าเป็นความ ยังไม่แข็งแรงไม่เข้มแข็งของเรื่องภาษาเพราะฉะนั้นตัวผมเองในฐานะที่ได้รับมอบหมายจากท่านนายกเศรษฐาทวีสินมาดูแลกระทรวงแรงงานก็พยายามจะปิดจุดอ่อนของคนไทยให้ได้มากที่สุดเพื่อจะได้นำไปสู่เป้าหมายและนำแรงงาน เพื่อนๆที่ไปทำงานในประเทศที่ไม่ถูกต้องกลับมาให้ถูกต้องให้ได้มากที่สุดเปรียบเสมือนกับขณะนี้ที่ตัวผมเองได้พยายามทำแรงงานต่างด้าวที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายให้กลับมาถูกต้องตามกฎหมายให้ได้มากที่สุดถามว่า ถูกต้องตามกฎหมายได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ ความกว้างความยาวของชายแดนประเทศไทยประมาณ สามถึงสี่ พันกิโลเมตร ตัวผมเองไม่สามารถที่จะป้องกันและดูแลไม่ให้ เพื่อนๆจากประเทศเพื่อนบ้านลักลอบเข้ามาสู่ประเทศไทยได้แต่เมื่อคุณเข้ามาแล้วเราก็ต้องหาวิธีทำให้คุณเข้าสู่ระบบงานอย่างถูกกฎหมายเพื่อเราจะได้ สำรวจและบันทึกประวัติเอาไว้ว่ามีประเทศไหนเข้ามาสู่ประเทศไทยกี่คน และจำนวนเท่าไหร่ในลักษณะเดียวกันเราก็ต้องเรคคอร์ดว่ามีคนไทยไปทำงานในต่างประเทศมีจำนวนเท่าไหร่ นะครับในแต่ละประเทศ และถูกกฎหมายเท่าไหร่ไม่ถูกกฎหมายเท่าไหร่ตรงนี้ผมก็จะรับข้อสังเกตของท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติและไปทำเป็นการบ้านแล้วถ้าหากว่าวันไหนที่ผมมีความคืบหน้าอย่างไรผมก็จะทำเป็นจดหมายแจ้งไปให้ทางท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติได้ทราบเป็นรายไตรมาสนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับ ก็เป็นการถามและตอบในครบทั้งสองคำถามแล้วนะครับขอบคุณท่านผู้ถามแล้วก็ทางรัฐมนตรีมากนะครับ